บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากช้าง Advanced Football Camp การเข้าแคมป์ฝึกทักษะฟุตบอลของเยาวชนช้างเผือกทั้ง ยี่สิบสอง คนในครั้งนี้ ทั้งหมดจะเรียนรู้ฝึกฝนทักษะฟุตบอลขั้นสูง เรียนรู้การเป็นนักฟุตบอลอาชีพจากโค้ชจุน ผู้ฝึกสอนระดับ A License
เราจะปลูกฝังเรื่องทัศนคติของการเป็นนักฟุตบอลที่ดี ดูแลเรื่องให้เขามีวินัย เมื่อไหร่ถ้ามีวินัยนะครับในสนามนอกสนามเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กไทยสู้ใครก็ได้ในโลกนี้ เทคนิคของการรับบอลส่งบอลเลี้ยงบอล control บอลยิงบอลโหม่งบอลเทคนิคในเรื่องของการวิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ของร่างกายนะครับแต่เราคงทำไม่ได้หมด แต่เราจะให้แนวคิดให้วิธีการไป
นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้การดูแลรักษาอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา และคุณภาพโภชนาการของนักกีฬาจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งนับว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักฟุตบอลเยาวชน
มีการแนะนำว่าเออรูปแบบการบาดเจ็บเนี่ยจะเกิดอะไรได้บ้าง ให้เขารู้ว่าก่อนที่จะลงไปเล่นบอลเนี่ยค่ะเขาต้องมีการตรวจโครงสร้างเขาเองเบื้องต้นก่อน ถ้าเวลาบาดเจ็บเนี่ยเราก็ควรจะเน้นเรื่องของแป้งน้ำตาลแล้วก็เรื่องของโปรตีน จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็เติมกับพลังงานเข้าไป การ warm up stretching รวมถึงอาหารทั้ง สาม อย่างเนี่ยสำคัญหมดกับผู้เล่นทุกคนเลยค่ะ
การส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน จะเป็นเกราะป้องกันอันแข็งแกร่ง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ให้เยาวชนได้เติบโตไปเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพ
ก็ได้ความรู้เรื่องโภชนาการอาหาร แล้วก็เรื่องรักษาอาการบาดเจ็บ แล้วสิ่งไหนที่แบบไม่ควรรับประทาน อย่างเช่นผงชูรสพวกเลพวกขนม ถ้ามีอาการบาดเจ็บ เขาจะให้ประคบน้ำแข็ง สิบห้า นาทีครับ หรือถ้าไม่ดีก็ให้นวดหรือทายาเบาๆครับ
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน